โดยในวันนี้ค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เขาได้จัดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกรณีแผ่นดินไหว และอัคคีภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังจังหวัดค่ะ กรณีแผ่นดินไหวและอัคคีภัยจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ประชาชน ผู้มาติดต่อราชการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ด้วยค่ะ เนื่องด้วยปัจจุบันนะคะ แผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติที่ได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แต่ประชาชนค่ะ ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการเตรียมความพร้อม เพื่อให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรวมทั้งอัคคีภัย เป็นภัยที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งประชาชนค่ะยังขาดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้นนั่นเองค่ะ
โดยจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนโครงการมหาดไทยแรงงาน สานพลังเครือข่ายร่วมใจต้านอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ และหน่วยงานของภาครัฐจังหวัดกำแพงเพชร และคณะทำงานการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด กรณีแผ่นดินไหวจังหวัดกำแพงเพชรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้มีกำหนดการฝึกซ้อมกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวต่อเนื่องด้วยการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปีของศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้แก่ผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่ปฏิบัติงานณศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีการดำเนินการฝึกซ้อมอพยพกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปีของศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ให้แก่บุคลากรทุกคนตามลำดับต่อไปค่ะ